สวัสดีค่ะ พี่น้อง มากินไก่ย่างนำกันค่ะ ไก่ย่างหนึ่งตัวใหญ่ๆ เนื้อเยอะๆ นุ่มๆ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต จริงๆ แล้วพี่สาววิคตอเรียซื้อให้จ้ะ เพื่อนร่วมงานจ้ะพี่น้อง เพิ่นมาจากประเทศเกาหลีเนาะค่ะ เพิ่นมาอยู่ที่นี่โดนแล้ว ก็ทำงานนำกันหลายปีแล้วจ้ะ เพิ่นใจดี เป็นคนใจดี ฮักเฮาคือน้องสาวเนาะ แล้วเพิ่นก็ว่าเฮาเศร้าจ้ะ ก็คุณแม่เสียเนาะ เมื่อวานนี่จะไปเฮ็ดงานเนาะ ที่นี่เพิ่นพาไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อไก่หนึ่งโต แล้วก็น้ำผลไม้จ้ะ ก็ขอบคุณพี่สาววิคตอเรียจ้ะ จริงๆ แล้วก็กินไปส่วนหนึ่งอะเด้พี่น้อง เนื้อมันใหญ่ๆ โตใหญ่เนาะ นี่พี่น้อง มากินนำกันจ้ะ เนี่ย แซ่บ ข้าวสวย ใส่มือนี่แหละพี่น้อง จั่งแซ่บนะพี่น้องจ้า ก็เว้าให้ฟังนิดนึง คุณแม่เสียชีวิตเนาะ แต่ว่าบ่ได้ไปร่วมงานศพจ้ะ เพราะว่าตาเพิ่นบ่สำบาย เพิ่นอยู่คนเดียวบ่ได้ ก็ต้องดูแลตาจ้ะ ก็คุณแม่เพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอก แต่นี่ก็ให้น้องชายไปจ้ะ น้องชายไปกับน้องสะใภ้เนาะ แล้วก็หลานๆ แล้วก็ซอยค่าเดินทางจ้ะ ก็จั่งใดก็ขออนุโมทนาบุญ แล้วก็ขอน้อมส่งดวงวิญญาณของคุณแม่จงไปสู่สวรรคาลัยเนาะ ค่ะ ก็ขออนุญาตพูดถึงกล่าวถึงนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ขออนุญาตแฟนคลับค่ะ มากินนำกันค่ะ มากินไก่ย่างนำกันค่ะ อยู่บ้านก็เศร้าพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ มันจำเป็นพี่น้อง หันบ่จำเป็นเฮาก็ไป มากินไก่ย่างนำกัน แซ่บ พี่น้องจ้า พูดถึงพี่สาววิคตอเรีย ลาวใจดี มีใจกรุณานะ มีความกรุณา ลาวสิซื้อของมาฝากตลอด <laughs> ซื้อของมาฝากแบบ ซื้อมาให้เฮาขนมข้าวต้มจั่งซี้นะ <laughs> จริงๆ เฮาบ่ค่อยได้ซื้อหยังให้ลาวดอก โดนๆ จั่งซื้อเทื่อหนึ่ง งานปีใหม่ งานคริสต์มาส งานวันเกิดอิหยังก็ซื้อให้ ใจดี แต่ฐานะลาวก็ดีคือกัน แฟนลาวก็เฮ็ดงานก็กลับไปบริษัทโทรศัพท์นะ ซัมซุงนะ อยู่โคเรียจ้ะ ฐานะดีแหละ แต่ว่าฐานะดีบ่สำคัญดอก แต่จิตใจดี <laughs> ค่ะ เพิ่นก็มีหยังก็ซื้อมาให้เฮา คือแบบว่าเฮาได้เฮ็ดงานอยู่นับร่วมกับคนที่แบบจิตใจดี มันก็อบอุ่นนะพี่น้อง ค่ะ ก็รู้สึกว่าโชคดีค่ะพี่น้อง ชีวิต สิ่งแวดล้อมดี เฮาก็มีชีวิตที่ราบรื่นเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนค่ะ ขอลาไปก่อน ก็จะกินต่อค่ะ เดี๋ยวจะเวลาสิยาวไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย